สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาหาคำตอบสมการ I นะครับ part ที่ 2 โจทย์ที่เขาให้มาก็คือ dy by dx เท่ากับ e ยกกำลังลบ 2x ลบ y นะครับ สมการ I เนี่ยมันจะต้องใช้สูตรโลนะครับ ก็คือ y เท่ากับ 1 ส่วนโล integrate p qx integrate rho qx dx นะครับ ผมอ่านโลเป็น p ประจำโลเนี่ยจะได้เท่ากับ e integrate px dx แล้วก็สูตรที่เราต้องใช้ก็คือสูตร i 5นะครับ เพราะว่ามันเป็น e กำลัง v นะครับ e กำลัง v เท่ากับ e กำลัง v บวก c แต่เนี่ยเรามาหากันนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยมันจะมี qx 1 ตัวแล้วก็ px 1 ตัว เราก็ต้องย้าย y ไปฝั่งโน้นนะครับ เพื่อหา px ทีนี้เราก็เขียน px ไว้ก่อน แล้วก็ qx ย้ายไปให้มันเป็นสมการ i นะครับ ก็จะเป็น dy by dx ย้าย y ไปฝั่งโน้นลบ y ย้ายไปก็เป็นบวก y เท่ากับ e ยกกำลังลบ 2x นะครับ เราจะเห็นว่า px เนี่ยบวก y สัมประสิทธิ์ y มันก็คือ 1 ดังนั้น px เท่ากับ 1 qx เนี่ยก็คือฝั่ง px เนี่ยฝั่งซ้าย qx ฝั่งขวานะครับ qx เนี่ยได้ e กำลังลบ 2x e ยกกำลังลบ 2x อย่างนี้นะครับ แล้วตอนนี้ให้เราหาโลก่อนโลก่อนนะครับโลเท่ากับ e integrate px dx ก็คือ e integrate px เราได้1 1 dx 1 dx เนี่ยมันก็คือ 1 คูณกับ dx เป็น integrate dx ตัวเนี้ยจะได้ x บวก c แต่ c เราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนไว้แค่ตอนจบ ดังนั้นมัน integrate dx เนี่ยได้ x ดังนั้นมันจะได้ e กำลัง x เราได้โลและโลเท่ากับ e กำลัง x นะครับ ตอนนี้เราก็เอาสมการ y นี้มาเขียน เขาเรียกสมการ i y เนี่ยเท่ากับ 1 ส่วนโล โลก็คือตัวนี้ e กำลัง x ที่เราถอดมานะครับ integrate p เฮ้ย <laughs> integrate โล integrate โลก็คือ e กำลัง x e กำลัง x ที่คูณอยู่กับ qx qx ก็คือ e ยกกำลังลบ 2x e ยกกำลังลบ 2x dx ตอนเนี้ยเราก็เขียนข้างหน้าไปก่อนนะครับ e 1 ส่วน e ยกกำลัง x ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันยังรวมกันได้อยู่ ก็คือถ้าฐานเหมือนกันเนี่ยคูณกันเอาเลขยกกำลังมาบวกกันนะครับ ฐานเหมือนกันก็คือฐาน e ดังนั้นเอาเลขยกกำลังมาบวกกัน เพราะมันคูณกันอยู่นะครับ x เนี่ยมี 1 ตัว e ตัวเนี้ยมีลบ x เนี่ย2ตัว ดังนั้นลบ2บวก1ก็จะเหลือลบ x ก็คือเหลือลบ1ดังนั้นมันจะได้ e ลบ x dx นะครับ e ยกกำลังลบ x dx เนี่ยเราก็แทน v เข้าไป v เท่ากับลบ x diff v มันจะได้ลบ1 dx ย้ายไปนะครับ มันจะได้เป็นลบ dv เท่ากับ dx ลบ dv เท่ากับ dx ดังนั้นมันจะได้เป็น 1 ส่วน e กำลัง x integrate e กำลัง v ลบ dv อันนี้มันคูณกันอยู่ลบ dv นะครับ ดังนั้นมันจะได้ 1 ส่วน e กำลัง x integrate e กำลัง v ได้ e กำลัง v บวก c นะฮะ ดังนั้นลบเนี่ยเป็นค่าคงที่ตีไปข้างหน้าเป็นลบนะครับ ลบ e กำลัง v e กำลัง v v ลบ x นะครับ แล้วก็บวก c c นี่แยกไว้ไม่ต้องไปใส่ลบเข้าไปนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะได้ 1 ส่วน e กำลัง x ที่คูณอยู่กับลบ เอาลบคูณ e กำลังลบ x เข้าไปจะเป็นลบ e กำลังลบ x บวก c ตอนนี้เราก็คูณกันทั้งชุดนี้เลยนะครับ พอคูณตัวนี้เข้าไปแล้วได้ชุดนี้ออกมา แล้วก็คูณชุดนี้เข้าไปในตัวหน้า มันจะได้เท่ากับลบ ลบ e ยกกำลังลบ x คูณ 1 ได้ลบ e ยกกำลังลบ x ส่วนด้วย e กำลัง x 1 คูณ c ได้ c ส่วนด้วย e ยกกำลัง x e ยกกำลัง x เนี่ยจริงๆอันเนี้ยตอบแล้ว แต่เราสามารถทำให้มันเป็นสำเร็จได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะเห็นว่า e เศษส่วนเนี่ย e ที่เป็นตัวส่วนเนี่ย e กำลัง x ที่เป็นตัวส่วนเนี่ย ถ้าตีขึ้นมานะครับ e กำลัง x เนี่ยที่เป็นตัวส่วนเนี่ย ถ้าตีขึ้นมาข้างบนเนี่ย มันจะได้เท่ากับ e ยกกำลังลบ x e ยกกำลังลบ x แต่ถ้าตีไปข้างล่างมันจะเป็น 1 ส่วน e กำลัง x นะครับ e ยกกำลังลบ x เนี่ย เจอกับ e ยกกำลังลบ x เนี่ย มันก็คือลบ1บวกกับลบ1ก็เป็นลบ2มันจะได้เป็นลบ e ยกกำลังลบ 2x บวก c ตี e กำลัง x ที่เป็นส่วนเนี่ยขึ้นมาเป็นเศษ มันก็จะเป็น ce ยกกำลังลบ x เนี่ยตอบแล้วนะฮะ มันจะดูแบบแปลกๆหน่อย แต่ทำไปเรื่อยๆมันก็เป็นตามนั้นนะครับ โอเคนะครับ